มันเริ่มต้นมามันไม่ใช่เลเวลแปดแน่นอนหล่อน
ต้องเล่นให้เมื่อกี้
แอล วี ของเรามีอะไร
โอเค
เออเออ
ไหนมีอะไร
ครับก็สำหรับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเราได้มีการแนะนำอาชีพกันไปแล้ว
ครับ
วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งอาชีพที่จะมาแนะนำกันนะครับ
อ๋อ
ครับผม
กับอาชีพที่มีชื่อว่า Rune Knight
Rune
ใน
Rune Warrior
ยังไม่ต้องมีการอ้าว
วอริเออร์
Rune Warrior
Rune Warrior take สอง
วัน
แล้วเราโพสท่าสะเท่เลยอะ
มาซะมั่นใจเลยอะมาซะเท่เลย
ลูนไหน
ลิ้นลิ้นลิ้นเล่นมาหมดเลยเมื่อกี้เบรกนี่แตกเบรก
Rune Warrior
ตัวสำเนียงอะ
ก็สำหรับ
ตัวเฉอะอย่างเงี้ย
นะครับ
อ่าอ่า
ก็สำหรับ Rune Warrior นะครับ
โอ้โห
ครับ
ก็จะเป็นจอมดาบผู้มีพลังทำลายที่หนักหน่วงพร้อมกับดาบขนาดใหญ่ยักษ์เป็นอาวุธหลัก
ครับ สังเกตระหว่างวางขาเขาว่าดาบใหญ่มาก
มากอ่ะ
ขาที่สามใช่
หูย
ดาบใหญ่จริง
นอนได้เลยอ่ะ
นั่นดาบหรือโล่
ดาบไม่ใช่หางเหรอ
ดาบดาบ ดาบดาบ
ดาบ
เขาถือยังไงวะ
มีอาวุธรองด้วย
เป็นปืนใหญ่
อ่า
launcher
ฮะ
มีปืนใหญ่เป็นอาวุธรอง
มีปืนใหญ่เป็นอาวุธรอง
เขาถือตรงไหนวะพี่
เขาถือของใหญ่
คือดาบก็ใหญ่แล้วไง
มันใหญ่ไงปืนมันใหญ่เราต้องเก็บไว้ก่อนปืนเก็บไว้ก่อนมัน
แล้วปืนมันอยู่ไหนอ่ะ
ปืนอยู่หลังดาบหรือเปล่า
ดาบมันใหญ่เกิน
เขามีไฟฉายย่อส่วนเหรอ
แถวบ้านเรียกว่าอาชีพดาบใหญ่ดาบใหญ่ใช่ฮะ
ครับ ถ้าเกิดว่าสุดเชื่อว่าเวลาตอนที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยเสร็จปุ๊บทุกคนก็จะเรียกว่าอาชีพดาบใหญ่อยู่ดี
ครับ ถูกต้อง
อ๋อดาบ
นะฮะก็สำหรับ
อ่า
ใหญ่
อาชีพนี้เนี่ยมีการโจมตีที่หนักหน่วง
ครับ
ครับ
แล้วก็เนื่องจากดาบของเขาใหญ่มากเนี่ยดัง
ผม
ครับ
นั้นการกวาดของเขาจะเป็นการกวาดวงกว้าง
อย่างนี้
อ๋อ
อืม
combo มันมากเลยไกลๆเนี่ย
โอ้โหแรงๆเลยแต่ข้อเสียอย่าง
พัวพัวพัว
เวลาฟาดเงี้ย
เดียวครับ
ช้าหรือเปล่าช้าหรือเปล่า
ช้า
attack speed ช้า
ช้า
อ๋
โอ้ดาบใหญ่ขนาดนั้นถ้าฟาดแล้วว่าโกงเล่า
อ
อ่าสำหรับตัวละครตัวนี้เองก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยก็จะเป็นหมาป่าที่ชื่อว่าแฟรงกี้นะฮะ
อ้าว ครับ
สงสารหมาป่า
น่ารักไหม
ไม่สงสารหมาป่าเพราะอะไรป่ะเพราะว่าดาบก็ใหญ่ปืนก็ใหญ่แล้วต้องบรรทุกทุกอย่างอยู่บนหลังของหมาป่า
ยังตัวใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ก็เดี๋ยวยังไงก็ตาม
หลังแอ่น
เห็นภาพอย่างนี้แล้วอยากเห็นหรือหรือยังว่าเวลาสู้จริงเป็นยังไง
หมาป่า
อ่าเวลาคอมบง combo เป็นยัง
ก็อยากเห็นสิ
ขอชมหน่อย
ไงฮะ
เออ
มีไหมอะมีให้ดูไหม
อาชีพในฝันผมเลยตัวนี้
ทำไมครับ
ดาบใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่
ขนาดนั้น
ชอบอะไรใหญ่
เพราะคุณบ่าวชอบเล่นแนวนี้ฮะ
ชอบอะไรใหญ่ๆ
อ๋อ
ใช่
โหดโหด
เดี๋ยวไปดูอะไรใหญ่ๆกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะไปดูกัน
ๆครับผม
เอ๊
น่าเล่นไหม
เห็นแล้วคิดถึงอะไร
วันนี้ใครโดนฟาดอ่ะโดนดาบใหญ่ผมแน่ อินอยู่ตอนนี้
เขาได้แรงบันดาลใจมาจากพัดเราหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่
ใหญ่มากเลยดาบอ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ม่วงเก้าของเราเป็น original
ถือถืออย่างนี้ไหม
คุณพระช่วย
อ่ะพี่โปจิสรุปหน่อยฮะอาชีพ
ก็สำหรับอาชีพนี้ถ้าเกิดว่าใครอ่านเรื่อง Berserk แล้วชอบกาชนะฮะ
อะไรอ่ะ
เอ่ม
อะไรอ่ะ
แปลพี่
ไม่มีใครอ่านกันเลย
อะไรอ่ะอย่ามาเอาเห็นไหมเอาตัวเองเป็นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ
บ้า
<laughs>
อะไรหรอ
จะคอยดูจะคอยดูแต่ละคนก็สำหรับอาชีพนี้นะฮะก็เป็นอีก
อ่ะ
ครับ
หนึ่งอาชีพถ้าเกิดว่าใครที่ชอบการโจมตีที่หนักหน่วงนะ
อ่
จ้า
ฮะ
า
รวมไปถึงท่า finish combo ที่ดูแล้วแบบว่าอลังการ่ามากขนาดนี้
อ่า
ก็สามารถที่จะรอเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่
เอาจะเท่ดี
loeonline dot in dot th ครับ
Rune Warrior ครับ
ค่ะ
เ
วันนี้
ครับผม
นี่นะอ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่ง
ออ